ม สามสิบสาม ม 39 ม 40 ล่าสุดใครมี สิบเอ็ด ข้อนี้การันตีได้เงิน สองพันห้าร้อย บาท ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท ชัวร์ ดูเลย คุณมีไหม วันนี้ครับสำหรับม สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ มีคำถามจากหลายท่านมาถามผมไม่ว่าทั้งในไลน์หรือใต้คอมเมนต์ด้านล่างแต่ละคลิปเยอะมากครับ ตอนนี้หลายท่านยังไม่แน่ใจนะครับว่าตัวของท่านเองเนี่ย จะได้เงินหรือเปล่า วันนี้ครับผมรวบรวม สิบเอ็ด ข้อนะครับ ถ้าเกิดคุณมีนะครับ ไม่ต้องมีทุกข้อในนี้ก็ได้ แต่ต้องมีบางส่วนนะครับของข้อนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าใครจะต้องมีข้อไหนบ้าง ใน สิบเอ็ด ข้อนี้นะครับ คุณจะ ได้เงิน ไม่ว่าจะ สองพันห้าร้อย บาท ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท แบบชัวร์แน่นอน แล้วทีนี้จะรู้ได้ไงว่าคุณจะได้เงินเท่าไหร่ครับ ม สามสาม ครับ ได้ สองพันห้าร้อย บาท ม สามเก้า ได้ ห้าพัน ม สี่สิบ ได้ ห้าพัน นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเรามี ยี่สิบเก้า จังหวัดใช่ไหมครับ ยี่สิบเก้า ก็คือ สิบ บวกสาม บวกสิบหก จังหวัด สิบ บวกสาม บวกสิบหก จังหวัดนะครับ สิบ จังหวัดเนี่ยกับ สาม จังหวัดจะได้ สอง เดือนนะครับ สิบหก จังหวัดได้ หนึ่ง เดือน ดังนั้นครับ ถ้าเกิดคนได้ ห้าพัน นะครับ ได้ สอง เดือนเขาก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่น บาท ม สามสาม ครับ ถ้าได้ สองพันห้าร้อย บาท ได้ สอง เดือนก็จะเป็น ห้าพัน บาท นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันไปทีละข้อครับ ก่อนจะไปเรามา ทวนกันก่อนครับว่า ยี่สิบเก้า จังหวัดอ่ะมีจังหวัดไหนบ้างนะครับ สิบ จังหวัดแรกครับ มีกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา สงขลา สมุทรปราการ สมุทรสาคร สาม จังหวัดต่อมาครับ มีฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา แล้วก็ สิบหก จังหวัดต่อมาครับ ประกอบไปด้วย กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และก็อ่างทอง นี่ก็คือ ยี่สิบเก้า จังหวัดครับ ทุกกลุ่มนะครับ จะต้องอยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัด ถึงจะได้เงินนะครับ ไม่ว่าจะม สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ ในจังหวัดเหล่านี้ครับ เรามาเริ่มกันข้อที่หนึ่ง แล้วไล่ไปเรื่อยๆจนครบ สิบเอ็ด ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับทุกมาตราเลย ไม่ว่าจะม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ นะครับ ผมจะเขียนว่าเป็นข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ คุณจะต้องตรวจสอบสิทธิ์ไม่ว่าจะม สามสาม สามเก้า หรือว่าม สี่สิบ นะครับ คุณจะต้องทำการตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้ รับสิทธิ์ เรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วยังคงเป็นสถานะ ไม่ได้รับสิทธิ์ สถานะนั้นนะครับ คือคุณจะไม่ได้เงินนะครับ ซึ่งวิธีการที่จะเปลี่ยนสถานะจากไม่ได้รับสิทธิ์ไปได้รับสิทธิ์ ผมก็บอกหลายคลิป แต่ก็วิธีที่มันจะย้ำเตือนอีกทีละกันนะครับ วิธีง่ายๆเลยคือคุณต้องทำการทบทวนสิทธิ์ โดยการส่งเอกสารต่างๆไปนะครับ เพื่อให้ทางโครงการเนี่ยเขาได้ตรวจสอบข้อมูลคุณอีกทีนึงว่าคุณผ่านเกณฑ์หรือเปล่านะครับ ซึ่งจะผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์เดี๋ยวดูต่อจากนี้นะครับผมสรุปมาให้แล้วนะฮะ ว่าใครเนี่ยมี สิบเอ็ด ข้อนี้นะครับจะได้นะครับข้อแรกต้องมีทุกคนนะครับไม่ว่าจะมสามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ คุณจะต้องมีครับก็คือตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์ถ้าเกิดคุณไม่มีครับตรงนี้ไม่ได้รับสิทธิ์อย่างนี้ คุณก็จะไม่ได้เงินนะครับพอถึงวันโอนเงินก็จะไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณได้รับสิทธิ์แล้วพอถึงวันโอนเงินจะได้เงินนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาข้อที่สองข้อที่สองนี่จะเกี่ยวข้องกับมสามสามโดยตรงเลยนะครับมสามสามครับคนที่ จะการันตีว่าจะได้เงินครับคือจะต้องนี่คือข้อสองนะครับ จะต้องอยู่ในเก้า กิจการ นะครับแล้วก็อยู่ในยี่สิบเก้าจังหวัด ถ้าเกิดว่ามสามสามคุณมั่นใจว่าคุณอยู่ในเก้ากิจการและอยู่ในยี่สิบเก้าจังหวัด คุณผ่านเกณฑ์ของมสามสามครับแต่มสามสามครับยังมีอีกข้อหนึ่งนะครับผมเป็นข้อสามนะครับก็คือ คุณจะต้องเป็นมสามสามนะครับเป็นมสามสามมสามสามนะครับ คุณจะต้องเป็นมสามสามภายในสามสิบเอ็ด กรกฎาคมหกสี่ถ้าคุณเป็นทันครับคุณ จะ ได้เงินนะครับ และคุณก็จะได้สถานะได้รับสิทธิ์ด้วยอันนี้คือมสามสามครับมสามสามเนี่ยต้องมีทั้งสองข้อครับคือข้อสองและข้อสามนะครับ ต่อมาครับมสามสิบเก้า มสามสิบเก้าครับ คือข้อที่สี่นะครับมสามสิบเก้า คือคุณจะต้องอยู่ในยี่สิบเก้าจังหวัดนะครับ นี่คือมสามสิบเก้านะครับ แล้วก็มสามสิบเก้าข้อที่ห้านะครับมสามสิบเก้าข้อที่ห้าคือคุณจะต้องเป็นมสามสิบเก้าภายในสามสิงหา เป็นมสามสิบเก้าภายในสามสิงหาคมหกสี่นะครับถ้าเป็นทันนะครับ คุณก็จะได้ไปมสามสิบเก้าต้องมีสองข้อครับคือ ข้อสี่กับข้อห้าครับ อันนี้คือมสามสามกับมสามสิบเก้านะครับ ต่อไปครับจะเป็นเรื่องของมสี่สิบ มสี่สิบนะครับเดี๋ยวเราจะไปไล่กันทีละข้อครับแต่ละข้อเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่หลักแล้วทุกข้อต้องอยู่ในยี่สิบเก้าจังหวัดและก็สมัครเวลาภายในเวลาที่กำหนดนะครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยจะแตกต่างกันไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับเมื่อกี้เราไป ข้อที่ห้าแล้วต่อมาครับเราจะมาข้อที่หก ข้อที่หกครับสำหรับมสี่สิบ ข้อที่หก สำหรับข้อที่หกนะครับ คุณจะต้องอยู่ใน สิบ จังหวัดนะครับ ที่สมัครภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ แล้วก็จ่ายเงินเนี่ยภายใน สิบ สิงหาคม หกสี่ แล้วก็ข้อที่เจ็ด คุณจะต้องเป็นม สี่สิบ ที่สมัครภายใน หนึ่งถึงสิบ สิงหาคม หกสี่ นะครับ ใน สิบ จังหวัดนี้ ถ้าเกิดคุณสมัคร สิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ คุณจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเลยวันกำหนดเวลาแล้วครับ ต้องให้ตรงกำหนดเวลาเท่านั้นถึงจะได้เงินนะครับ อันนี้คือม สี่สิบ ข้อที่หกกับข้อที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับ มาสู่ข้อที่แปดนะครับ ม สี่สิบ ข้อที่แปด ข้อที่แปดคือคุณต้องอยู่ใน สาม จังหวัด ที่สมัครแล้วก็จ่ายเงินเนี่ย ภายใน ยี่สิบสี่ สิงหา หกสี่ นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ เนี่ยคือวันสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดคุณไปสมัคร ยี่สิบห้า สิงหาหรือสมัครช่วง กันยาอย่างนี้นะ กันยานี่เลยแล้วนะครับ ตุลานี่ก็คือเลยแล้ว นะครับ ต้องสมัครภายในเวลาที่ผมบอกเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้เงินนะ เพราะว่าเวลานี้เนี่ย บอลได้ข้อมูลมาจากประกันสังคมนะครับ ไม่ใช่ผมอุปโลกมาเองนะ ประกันสังคมเป็นคนบอกมา เจ้าของโครงการนี้เป็นคนบอกมาครับ นี่คือข้อที่แปด ต่อมาครับ ข้อที่เก้า ม สี่สิบ ข้อที่เก้า ข้อที่เก้านะครับ ก็คือคุณอยู่ใน สิบหก จังหวัดนะครับ ที่สมัครและจ่ายเงินภายใน ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นะครับ ถ้าคุณสมัครและจ่ายเงินภายใน ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ ครับ คุณอยู่ในม สี่สิบ ก็แสดงว่า คุณทันนะครับ ถ้าเกิดมา ยี่สิบห้า สิงหาหรือว่ากันยา หรือช่วงตุลาเนี่ยไม่ทันแล้วนะครับ ถือว่าเลยหมดสมัครเลยหมดเลยนะครับ ผมก็เข้าใจทุกท่านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสมัครเลย ก็จะ ไม่การันตีว่าจะได้เงินนะครับ ก็คือไม่ได้นั่นแหละครับ อันนี้คือข้อที่เก้านะครับ คือนอกจากข้อที่หก เจ็ด แปด ม สี่สิบ นะครับ ข้อที่หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ นะ สี่ข้อนี้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีทุกข้อนะครับ คุณมีข้อใดข้อหนึ่งถือว่าผ่านแล้วนะครับ สมมติคุณจะมีม สี่สิบ เนี่ย สมมติคุณจะมีข้อเก้านะ สมัครและจ่ายเงินอยู่ใน สิบหก จังหวัดนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ สิงหาอาจจะประมาณคุณทำวันที่ ยี่สิบ สิงหา นั่นคือถือว่าคุณมีในข้อใดข้อหนึ่งคือผ่านแล้วสำหรับม สี่สิบ นะครับ มีข้อที่ หก เจ็ด แปด เก้า สักข้อหนึ่ง ข้อไหนก็ได้นะครับ ถือว่าคุณการันตีว่าคุณจะได้แล้วนะครับ แต่ต้องมีข้อแรกด้วยนะครับ ทุกกลุ่มเนี่ยไม่ว่าจะม สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ ต้องมีข้อแรกคือได้รับสิทธิ์ ตรวจสอบสิทธิ์และได้รับสิทธิ์นะครับ ถึงจะได้ ถ้ายังไม่ได้รับสิทธิ์ต้องไปทำให้ได้รับสิทธิ์ก่อน โดยการยื่นทบทวนสิทธิ์ แล้วสิทธิ์คุณก็จะเปลี่ยนเป็นได้รับสิทธิ์นะครับ ไปส่งเอกสารอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยววิธีการทบทวนสิทธิ์เนี่ยดูหลังวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือข้อเก้า แต่สมมุติว่าคุณมีข้อทุกข้อแล้วครับ ตามที่ผมบอกนะครับ อย่างเช่นม สามสาม อ่ามีอย่างเช่นม สามสามเก้าสี่ศูนย์เนี่ยถ้าเป็นม สามสามคุณต้องมีข้อหนึ่งคือได้รับสิทธิ์แล้วก็มีข้อสองข้อสามที่ผมเล่าให้ฟังของม สามสามแล้วก็ถ้าเป็นม สามเก้าคุณต้องมีข้อหนึ่งคือได้รับสิทธิ์แล้วก็ต้องมีข้อสามข้อสี่นะครับนะคุณต้องมีตามนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคุณเป็นมสี่เอ่อคุณเป็นม สี่สิบนะครับคือต้องมีข้อตามที่ผมบอกถ้าคุณเป็นม สี่สิบคุณก็ต้องมีข้อหก เจ็ด แปด เก้านะครับต้องมีหมดนะครับถ้าม สามเก้าก็ต้องมีนะครับสี่ ห้าเนี่ยนะสองถ้าเกิดว่าเป็นม สามสามต้องมีสอง สามนะครับโอเคแล้วก็ต้องมีอีกนะครับเพราะว่าอันนี้เมื่อกี้ข้อที่เก้าใช่ไหมครับต่อมาข้อที่สิบต้องมีทุกคนนะครับอันนี้ก็คือการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนทุกคนที่ได้รับเงินครับจะได้รับการโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนไม่ว่าคุณจะเป็นกลุ่มไหนม สามสาม สามเก้าสี่ศูนย์คุณจะรับเงินผ่านช่องทางนี้เท่านั้นไม่ว่าคุณจะไปเจอข่าวลวงข่าวหลอกข่าวอะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกคุณนะครับว่าให้คุณเนี่ยให้คุณไปสมัครกับเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาจะโอนเงินเข้าตรงให้กับคุณเลยโดยไม่ต้องผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนอันนั้นไม่จริงทั้งสิ้นข้อเท็จจริงหรือความเป็นจริงคือคุณจะได้รับเงินผ่านช่องทางเดียวคือการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไม่ใช่การผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือด้วยครับเป็นการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนดังนั้นครับคุณต้องไปทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับแล้วคุณก็จะได้เงินนี่คือข้อที่สิบนะครับก็ทุกคนต้องมีนะครับข้อนี้แล้วก็ข้อที่สิบเอ็ดทุกคนต้องมีหมดครับคือตามวันโอนเงินนะครับอย่างเช่นตอนนี้ครับทุกวันโอนเงินตอนนี้เหลือเพียงรอบกลุ่มตกหล่นแล้วคุณรอบธรรมดาเนี่ยเขาโอนไปกันเรียบร้อยแล้วครับรอบกลุ่มตกหล่นก็จะมีทยอยมาเรื่อยๆครับถ้าคุณอยากรู้ว่ารอบกลุ่มตกหล่นของคุณเนี่ยเป็นวันไหนอะไรยังไงนะครับผมก็รวบรวมรอบกลุ่มตกหล่นของภายในเดือนนี้ภายในเดือนตุลานะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้หลังจากนี้ผมก็จะมีสรุปให้อีกนะครับแต่ตอนนี้ครับเอาล่าสุดก่อนนะครับนี่ผมเอาข้อมูลล่าสุดก็คือรอบจ่ายเงินนะครับเดือนตุลาเดี๋ยวดูหลังวิดีโอนี้ก็ได้นะแต่หลักๆแล้วเนี่ยผมสรุปให้ครับคุณจะได้เงินทุกวันพฤหัสหรือว่าวันศุกร์นะครับของทุกอาทิตย์เขาจะโอนตามวันนั้นๆนะครับโดยครับจะดูยังไงครับว่าคุณจะได้เงินในพฤหัสและศุกร์ไหนขึ้นอยู่กับการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับของคุณเนี่ยนับไปวันที่คุณผูกวันนี้นับไปห้าวันถ้าห้าวันเนี่ยมันนับไปมันเลยไปวันพฤหัสก็จะได้พฤหัสหน้าถ้าห้าวันนับไปมันเกาะถึงก่อนพฤหัสก็จะได้ในอาทิตย์นั้นนะครับ โอเคง่ายๆเท่านี้เองครับ อันนี้ก็คือ สิบเอ็ด ข้อนะครับ ถ้าเกิดใครมีนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีทุกข้อ แต่ข้อสำคัญคือ ข้อที่หนึ่งคุณต้องมีนะครับ แล้วในข้อมม สามสาม สามเก้าสี่ศูนย์เนี่ยที่ผมบอกคุณต้องมี อย่างม สามสามเนี่ยต้องมีข้อสองข้อสามนะครับมสาม ม สามเก้านะครับ ต้องมีข้อสี่ข้อห้านะครับม สี่สิบต้องมีข้อใดข้อหนึ่งนะครับ ระหว่างข้อ หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ แล้วก็ข้อสิบข้อสิบเอ็ดเนี่ยต้องมีทุกคนนั่นเองครับ ถ้าคุณมีตามนี้ตามที่ผมบอกในคลิปนี้ ผมการันตีครับ คุณได้เงิน สองพันห้าร้อย บาท ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท แบบชัวร์แน่นอนครับ โอนเงินให้กับคุณผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเข้าให้ทุกท่านอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือเรื่องราวล่าสุดที่นำมาฝากกันครับ หลายท่านเลิกสงสัยได้แล้วนะครับ ผมตอบเคลียร์ข้อสงสัยให้คุณเข้าใจแล้วคุณจะได้สบายใจกับเรื่องนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ อย่าลืมนะครับ ใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์ไปทบทวนสิทธิ์ด้วยและดูหลังวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ